คริสต์มาสคือหมายสำคัญที่พระเจ้าให้เอง พี่น้องที่รักครับคำว่าหมายสำคัญนั้นในภาษาอังกฤษเนี่ยคือคำว่า sign ซึ่งเป็นความหมายเหมือนกับพวกป้าย ป้ายตามถนนคือป้ายเหล่านี้มันชี้ว่าชี้ไปถึงความหมายอีกอย่างหนึ่งโอเคฉะนั้นคริสต์มาสเนี่ยชี้ไปถึงความหมายบางอย่างถูกต้องครับแล้วถ้าพี่น้องดูดีๆนะพี่น้องจะรู้ว่าคริสต์มาสเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับหมายสำคัญของอิมมานูเอลที่มนุษย์ปฏิเสธครับและมนุษย์ปฏิเสธพระเจ้าเลยให้เองซึ่งแปลว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากวันนี้เราจะดูกันในลูกาบทที่สองข้อสามสี่ สาม สามสิบห้าและข้ออื่นๆโอเคถ้าพี่น้องดูได้จนถึงแค่นี้ให้พี่น้องเข้าไปดูต่อที่ช่อง YouTube เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อหรือที่หน้าเฟซผม หรือโอเคที่เม้นแรก อย่าลืมนะครับดูให้ได้แล้วพี่น้องจะเข้าใจคริสต์มาสอย่างที่ไม่เคยเข้าใจมาก่อนโอเคเอาล่ะ สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ตอนนี้เราอยู่ในในหัวข้อของช่วงของการครอบครองด้วยคริสต์มาสซึ่งจริงๆเมื่อวานนี้ผมบอกว่าจะออกจากเรื่องอิมมานูเอลแต่ว่าหลังจากนั้นคิดว่าออกไม่ได้เพราะว่ามีความเข้าใจมากขึ้นอ่ามีความเข้าใจที่ชัดเจนลึกซึ้งขึ้นฉะนั้นเราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้าแต่ก่อนอื่นขอพระวิญญาณของพระเจ้าเปิดตาใจเราให้เข้าใจและให้ทุกคนที่เข้ามาฟัง ทุกคนได้รับการสัมผัสแตะต้อง ไม่ว่าทุกคนมีความต้องการอะไรถ้าสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกทำให้สำเร็จโดยพระราชกิจของพระเยซูคริสต์เราสั่งให้สิ่งนั้นสำเร็จไม่ว่าจะเป็นการหายโรคไม่ว่าจะเป็นการปลดหนี้ไม่ว่าจะเป็นการได้รับการช่วยเหลือรวมทั้งการหลุดพ้นจากสภาพของการถูกรบกวนโดยวิญญาณชั่วในนามพระเยซูคริสต์อาเมนให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย พี่น้องที่รักครับ ในลูกาบทที่สองข้อสามสิบสี่เนี่ยโอเค ขณะที่ ขณะที่ นางมารีกับโยเซฟกำลังพาพระเยซูไปถวาย โอเคใน ในพระวิหารจริงๆเวลาเด็กทารกครบรอบ เด็กทารกเพศชายเนี่ยโอเค ในที่สุดแล้วเนี่ยจะต้องไป ไปถวายบุตรเออโอเค ในที่สุดเนี่ย พระคัมภีร์บอกว่าแล้วซิเมโอนก็อวยพรพวกเขาหมายถึงมารีโยเซฟแล้วกล่าวแก่นางมารีว่า มามารีมารดาพระกุมารนั้นว่าดูเถิดพระกุมารนี้ถูกตั้งไว้พี่น้องเห็นยังฉะนั้นเมื่อเราดูเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องเกี่ยวกับ หมายสำคัญเนี่ยโอเค อันนี้เป็นสิ่งที่ถูกตั้งไว้ซึ่งแน่นอนครับหมายถึงพระเจ้าเป็นคนกำหนดเอาไว้เดี๋ยวเราดูคำอธิบายจะชัดเจนขึ้นโอเคบอกว่าเพื่อเป็นเหตุให้หลายคนในพวกอิสราเอลล้มลงหรือลุกขึ้นพี่น้องเห็นยัง พระเยซูเป็นหมายสำคัญที่พระเจ้าตั้งไว้และจะทำให้อิสราเอลซึ่งประชากรของพระเจ้าล้มลงหรือลุกขึ้นครับขึ้นอยู่กับท่าทีของเขา ว่าเขาเชื่อไหมเออถ้าเขาไม่เชื่อเขาก็จะล้มลงนี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอาหัส เนื่องจากเขาไม่เชื่อโอเคไม่เชื่อสิ่งที่พระเจ้าพูด เริ่มต้นจากการที่ไม่ขอหมายสำคัญและในที่สุดแล้วไม่เชื่อด้วยโอเคไปขอความช่วยเหลือจากซีเรียกับสมาเรียในที่สุดแล้วเขาล้มลงต้องถูกพิพากษาจริงๆแล้ว อย่างที่ผมบอกอิมมานูเอลนั้น เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าพระเจ้าอยู่กับประชากรแล้วก็จะพิพากษาศัตรูจริงๆเรื่องราวมันควรจะจบลงที่พระเจ้าพิพากษาศัตรูของชนชาติยูดาห์ซึ่งก็คือสมาเรียอาณาจักรทางเหนือแล้วก็ซีเรียแต่เนื่องจากเขาไม่เชื่อครับในที่สุดแล้วการพิพากษาได้มาถึงเขาด้วยดังนั้นพี่น้องเห็นยังจำไว้ว่าพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ตั้งไว้จะทำให้บางคนไม่ไม่ใช่เฉพาะอิสราเอลอะโอเคคนชาติอื่นด้วยล้มลงหรือลุกขึ้นขึ้นอยู่กับว่าคุณเชื่อไหมถ้าคุณไม่เชื่อคุณล้มลงคุณจะต้องรับการพิพากษาเนื่องจากความผิดบาปของคุณเองแต่ถ้าคุณเชื่อ คุณจะลุกขึ้นคุณจะถูกตั้งขึ้นคุณจะได้รับการอวยพรสิ่งที่พระเยซูทำจะมาถึงคุณดูต่อไปบอกว่า และจะเป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธเห็นยังอันเนี้ยครับอันที่สองพระเยซูคริสต์เนี่ยหรือว่าอิมมานูเอลเนี่ยเป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธพี่น้องจำได้ไหม อ่าปกติแล้วหมายสำคัญคืออะไรหมายสำคัญก็คือสิ่งที่พระเจ้าใช้โอเคสิ่งที่พระเจ้าทำผ่านคนที่เชื่อต่อคนที่ไม่เชื่อเพื่อนำเขามาสู่ความเชื่อซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยหมายสำคัญมันจะเริ่มจากมนุษย์เช่นมนุษย์ขออย่างเช่นกิเดโอนขอจำได้ป่ะเรื่องไอ้ขนแกะเปียกขนแกะแห้งเออทำนองนั้นโอเค ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นก็คือมนุษย์มนุษย์เป็นคนขอรวมทั้งพวก <laughs> เรารู้แล้วฟาริสีก็ยังขอหมายสำคัญโอเคแต่การขอหมายสำคัญไม่ได้หมายถึงเลวร้ายเสมอไปจริงๆแล้ว ตอนนี้พระเจ้าบอกให้ขอด้วยซ้ำโอเค แต่ว่ารวมทั้งบางครั้งก็คืออย่างเช่น อ่ามันเริ่มต้นจากคนของพระเจ้าอย่างเช่นผู้เผยพระวจนะ เอลียาบอกว่าเนี่ยให้ทำจำจำได้ว่าเรื่องขอไฟลงมาก็คือใครเป็นพระแท้ จะส่งไฟลงมาเผาเครื่องบูชาคือมันเป็นการเริ่มที่มนุษย์แต่หมายสำคัญครั้งนี้มันอัศจรรย์แล้วมันต่างจากท่านอื่นทั้งหมดคือมันเริ่มต้นจากพระเจ้าครับนี่เป็นครั้งแรกที่พระเจ้าเอ่ยปากบอกว่าให้ขอหมายสำคัญแล้วมันเด็ดกว่านั้นก็คือ อาหัสไม่ขอแล้วก็พูดจาเหมือนเคร่งศาสนาว่าเราจะไม่ทดลองพระเจ้าโอเค และในที่สุดแต่สิ่งที่เราเห็นก็คือพระเจ้าพูดว่าเจ้าทำให้ พระเจ้าอ่อนใจแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาไปพึ่งซีเรียและสมาเรียซึ่งก็คือแปลว่าไม่เชื่อครับถูกต้องครับฉะนั้นหมายสำคัญจริงๆเนี่ยพี่น้องเห็นยังเรื่องอิมมานูเอลเนี่ยเป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธถูกต้องครับใช่เลยโอเคตั้งแต่ครั้งที่อยู่ในอิสยาห์นั้นก็คือ <laughs> อย่างที่ผมบอกคือ พระเจ้าบอกให้ขอหมายสำคัญมันบอกไม่ขออ่า ดูต่อไปนะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องไปดูในบทที่แปดข้อสิบแปดในอิสยาห์เนี่ยก็พูดชัดเจนแล้วว่าอิสยาห์รวมทั้งบรรดาบุตรของอิสยาห์เป็นหมายสำคัญซึ่งถ้าพี่น้องฟังจากคำอธิบายฟังคำอธิบายไปดูตอนก่อนหน้านี้ รวมทั้ง จริงๆแล้วเรื่องหมายสำคัญเรื่องการเปิดเผยสำแดงเนี่ยมันค่อยๆเปิดเผยโอเคเมื่อพระเจ้าพูดในปฐมกาลบทที่สามข้อสิบห้าเนี่ยมันยังไม่มีคำว่าหมายสำคัญและจริงๆแล้วตอนนั้นพระเจ้าพูดกับมารด้วยจำได้ว่าพงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลก แต่ตรงนั้นเมื่อเราดูแล้วก็คือพงพันธุ์ของหญิงก็คือ ผู้หญิงซึ่งเมื่อเราดูในมัทธิวก็คือหญิงพรหมจารีท่านั้นน่ะ พระเจ้าได้ให้พี่น้องเห็นยังในตอนนั้นถ้าพี่น้องไปดูดีๆเมื่ออาดัมเอวาทำบาป ในตอนนั้นเขาโทษพระเจ้า แล้วเขายังไม่ได้ขอพระเมตตาอะไรทั้งนั้น เออแต่ในที่สุดพระเจ้าพูดกับมารว่าพงพันธุ์ของหญิงจะทำให้หัวของเจ้าแหลกเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขา ฟกช้ำซึ่งหมายถึงว่าพระเยซูจะกระทืบหัวมารแต่ขณะที่กระทืบนั้นพงจะทนทุกข์ ซึ่งก็คือเรื่องของการที่พงถูกตรึงตายกางเขนและการที่พระองค์ถูกตรึงตายกางเขนเพราะว่าคนปฏิเสธพี่น้องเห็นยังนี่แหละเป็นเรื่องเดียวกันครับอิมมานูเอลเป็นเรื่องหมายสำคัญที่มนุษย์ปฏิเสธ แต่มาจากพระเจ้าเออและคนที่ถูกปฏิเสธนั้นในที่สุดแล้วก็จะคือ ก็คือจะต้องทนทุกข์ โอเคเพราะว่าพระเจ้าจะทำลายศัตรูของประชากรของพระองค์รวมทั้งคนที่ไม่เชื่ออย่างเช่นสิ่งที่เกิดขึ้นกับยูดาห์กษัตริย์อาหัสเนื่องจากเขาไม่เชื่อแทนที่อัสซีเรียจะพิพากษาหมายถึงพระเจ้าส่งมาเพื่อพิพากษาซามาเรียกับซีเรียในที่สุดยูดาห์โดนไปด้วยเห็นยังฉะนั้นจงจำไว้ว่าอิมมานูเอลนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าถูกตั้งขึ้น เออแล้วก็ถ้าเชื่อ ลุกขึ้นถ้าไม่เชื่อล้มลง ถ้าเชื่อได้รับชีวิตนิรันดร์ถ้าไม่เชื่อถูกพิพากษาในความผิดบาปของคนเองเห็นยังแล้วก็พระเจ้าบอกอยู่แล้วว่า อิมมานูเอลนั้นเป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธพี่น้องเห็นยังแต่พระเจ้าให้เอง เพราะอะไรเพราะมันสำคัญมากจำไว้ว่าถ้าหมายสำคัญนั้นพระเจ้าให้เองก็คือสำคัญมากครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้พลาดและในตอนนี้อย่างที่ผมบอกมันเป็นหมายสำคัญที่แปลกที่สุดในพระคัมภีร์คือพระเจ้าบอกให้ขอและอาหัสไม่ขอในที่สุดพระเจ้าให้เองอ่ะดูนะ แล้วพระคัมภีร์บอกว่าและดาบจะอันนี้แปลตามต้นฉบับกรีกนะต้องแปลเรียงลำดับอย่างนี้ดาบจะแทงทะลุจิตใจของท่านเองอันนี้หมายถึงมารีซึ่งน่าจะหมายถึงว่าเนื่องจากคนปฏิเสธพระเยซูคริสต์เนี่ยในที่สุดคงต้องทนทุกข์รับ ถูกตรึงกางเขนไงดาบแทงทะลุน่าจะมีความหมายหมายถึงว่า เจ็บปวดเออรวมทั้งในระหว่างความหมายที่สองคือในระหว่างที่ มารีไปเนี่ยในที่สุดเธอต้องคิดพิจารณาท่าทีที่เธอมีต่อพระเยซูคริสต์จำได้ว่าอย่างเช่นในพระคัมภีร์บันทึกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ คนพวกญาติญาติเออ หาว่าพระองค์วิกลจริตก็คือเธอจะต้องคิดพิจารณาว่าในที่สุด เธอมีท่าทียังไงเพราะถ้าเธอเชื่อปุ๊บเธอได้รับพระพรถ้าเธอไม่เชื่อเธอจะถูกพิพากษาเหมือนกันโอเคแล้วบอกที่ว่าพระคัมภีร์ตอบต่อไปว่าเพื่อที่ว่าความคิดของคนจำนวนมากโอเคจะถูกเปิดเผย ครับความหมายคือถ้าถ้าในที่สุด เขาปฏิเสธก็คือความคิดของเขาก็ถูกเปิดเผยไงก็คือไม่เชื่อ เห็นน้องเห็นยังแต่ถ้าความคิดของเขาไม่ปฏิเสธ ก็คือเขาเชื่อถูกต้องครับโอเคต่อไปนะแล้วก็เมื่อเราดูเกี่ยวกับสิ่งที่ โอเคพระเจ้าอธิบายเกี่ยวกับซิเมโอนนั้นเราเข้าใจหลายเรื่องเช่นข้อยี่สิบห้าโอเค พระเจ้าบอกว่าซิเมโอนคนนี้เป็นคนที่เป็นคนที่รอให้ยิวได้รับการบรรเทาทุกข์เออ กำลังรอยิวให้กลับคืนดีพี่น้องดูดีๆนะในตอนนี้คำว่าบรรเทาทุกข์เนี่ยมันเป็นศัพท์เดียวกันกับ คำว่าเรียกเข้ามาใกล้อ่ะศัพท์คำเดียวกับที่ใช้เรียกพระวิญญาณพาราเกลโตส โอเคอันนี้ก็คือการเรียกเข้ามาใกล้แปลว่าอะไรครับแปลว่าการบรรเทาทุกข์ของคน เกิดขึ้นเมื่อเขาเข้ามาใกล้ โอเค อิมมานูเอลโอ้โหได้รับการเปิดเผยเดี๋ยวนี้นะก็คือพระเจ้าทรงอยู่กับเราพี่น้องเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมคือถ้าเขาจะได้รับการบรรเทาทุกข์คือเขาต้องตัดสินใจเชื่อครับ เห็นยังเชื่อพระเจ้าเข้ามาใกล้พระเจ้าเข้ามาช่วยแล้วจริงๆในยุคของเราคือพระเจ้าไม่ใช่แค่เข้ามาใกล้ไม่ใช่แค่อิมมานูเอลแต่เป็นเบอร์โทนูเอลถูกต้องครับพี่น้องเห็นอย่างแต่ถ้าในที่สุดเขาไม่เชื่อต่อให้เขาเป็นยิวเป็นประชากรของพระเจ้าเขาก็จะล้มลงพี่น้องเห็นอย่างฉะนั้นจงตัดสินใจเชื่อ เชื่อในพระเยซูคริสต์ใครก็ตามที่ได้ฟังถ้าคุณไม่เคยเชื่อในพระเยซูคริสต์หรือนับถือศาสนาคริสต์คือจงจงอย่าอย่าแต่ไม่เคยเชื่อในพระเยซูไม่เคยเชื่อในข่าวประเสริฐแท้ ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า เกิดมาเป็นมนุษย์โอเคในที่สุดถูกปฏิเสธให้ถูกตรึงกางเขน แต่นั่นเป็นกระบวนการแห่งการทรงไถ่นั่นเป็นแผนการของพระเจ้าพี่นุชพี่น้องเห็นยังขณะที่มนุษย์ปฏิเสธ ขณะที่มารพยายามกัดส้นเท้าของพระเยซูคริสต์เนี่ยมันคิดว่าถ้ามันจับพระเยซูฆ่าได้ทุกอย่างจะจบแต่แผนการของพระเจ้านั้นลึกล้ำครับ พระองค์กำหนดไว้แล้วว่าพระองค์จะถูกปฏิเสธและการปฏิเสธนั้นจะเป็นแผนการของพระองค์เพื่อช่วยคนให้รอดให้ผมได้ยินเราพูดว่าฮาเลลูยาสำหรับสติปัญญาของพระเจ้ามารเข็มขัดสั้นโอเคที่คาดผมสั้นไปเลยมันคิดไม่ถึงแต่พระปัญญาของพระเจ้าเป็นแบบนั้นแล้วดูต่อไปในข้อยี่สิบหกเนี่ยจริงๆพระคัมภีร์เนี่ยบันทึกได้ว่าซิเมโอนเนี่ยเต็มด้วยพระวิญญาณซึ่งแปลว่าขณะที่เขา สิ่งที่บรรยายรวมทั้งสิ่งที่เขาพูดนั้นมาจากพระวิญญาณของพระเจ้าโอเคบอกว่า ซิเมโอนนั้นจะเห็นพระคริสต์ ก่อนที่เขาจะตายอ่าฉะนั้นตรงนี้ชี้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยคือพระคริสต์ครับเป็นพระเจ้าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเจิมตั้งไว้ถูกต้องครับโอเครวมทั้งในข้อสามสิบถึงสามสิบเอ็ดเนี่ยพระเจ้าได้บอกเขาว่าอ่าหมายถึงว่าตอนที่เขาเห็นพระเยซูเขาอุ้มขึ้นมาเนี่ยโอเคเขาบอกว่าเขาได้เห็นความรอดต่อชนชาติทั้งหลายพี่น้องเห็นยังพระเยซูองค์อิมมานูเอลเนี่ยเป็นความรอดต่อชนชาติทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะต่อคนยิวครับ ถามว่ารอดอะไรรอดพ้นจากความผิดบาปพี่น้องเห็นยังรอดพ้นจากบาปและผลของบาปนี่แหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในระหว่างที่ทำสิ่งนี้นั้นพระเยซูต้องถูกปฏิเสธถูกต้องครับแต่ในที่สุดแล้วนั่นคือแผนการของพระเจ้าถ้าใครเชื่อคนนั้นถูกตั้งไว้ถ้าใครไม่เชื่อคุณจะต้องล้มลงคุณจะต้องรับผลแห่งการแห่งความบาปของคุณเองฉะนั้นจงเข้าใจเรื่องนี้ลงทั้งถ้าพี่น้องดูต่อไปในข้อสามสิบสองเนี่ยจะเป็นโครงคู่ขนานที่บอกว่าเป็นสว่างแก่ต่างชาติเป็นพระสิริของยิวสว่างก็คือพระสิริพูดง่ายๆคือ การที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นั้นการที่นำไปสู่ความรอดนั้นมันหมายถึงการกลับสู่พระสิริมันหมายถึงการกลับสิ่งที่ดีกลับสู่สิ่งที่ดีจำได้ปะเมื่อมนุษย์ทำบาปโอเค มนุษย์ทำบาปเสื่อมจากพระสิริเห็นยังแต่เมื่อใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์ปุ๊บเขาเข้าสู่กระบวนการแห่งพระสิริทันทีที่เชื่อและในที่สุดแล้วเมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาเขาจะ เปลี่ยนพระสิริที่ร่างกายเป็นลูกที่ร่างกายให้เหมือนพระเยซูคริสต์พี่น้องเห็นยังฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ให้ผมทักอ่าให้ผมทบทวนอีกทีอิมมานูเอลโอเคเป็นหมายสำคัญที่พระเจ้าทรงตั้งไว้ครับ แล้ว มันจะทำให้คนนั้นล้มลงหรือลุกขึ้นขึ้นอยู่กับว่าเขาเชื่อหรือไม่เชื่อจงเชื่อ แล้วก็อิมมานูเอลนั้นเป็นหมายสำคัญที่มนุษย์จะปฏิเสธถูกต้องครับ ซึ่งพระเจ้ารู้อยู่แล้วและเป็นแผนการของพระเจ้าพี่น้องเข้าใจไหมตอนที่พระเจ้าบอกอาหัสว่าให้ขอพระเจ้ารู้อนาคตพระเจ้ารู้อยู่แล้วว่าอาหัสจะปฏิเสธเห็นยังพระเจ้ารู้อยู่แล้วครับฉะนั้นอิมมานูเอลเนี่ยคือพระเยซูคริสต์เป็นหมายสำคัญที่ต้องถูกปฏิเสธฉะนั้นการที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนนั้นเป็นแผนการของพระเจ้าพระเจ้ารู้แล้วและจริงๆเป็นแผนการเพื่อช่วยให้รอดให้ผมได้ยินเราพูดว่าแล้วก็ โอเค อิมมานูเอลเนี่ยเป็นการบรรเทาทุกข์ เพราะว่าเรียกเข้ามาใกล้พระเจ้าสำหรับคนที่เชื่อครับอิมมานูเอลเนี่ยคือพระคริสต์ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงตั้งไว้เป็นคนที่พระเจ้าได้ทรงเจิมตั้งไว้เพื่อจะไถ่ช่วยให้เรารอดโอเค อิมมานูเอลเนี่ยเป็นความรอดของคนทุกคนครับ ฉะนั้นถ้าใครก็ตามเชื่อในพระเยซูคริสต์คุณรอดแล้วคุณรอดจากบาปและผลของบาปและที่สำคัญก็คือ อิมมานูเอลเนี่ยเป็นพระสิริของคุณและนำคุณเข้าสู่กระบวนการแห่งพระสิริอันนี้น่าจะใส่ข้อหกนะ ให้ผมได้เราพูดว่า เอาล่ะครับพี่น้องที่รัก ให้เรามาดูทางซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคซึ่ง ความหมายก็คือว่าภายในสามปี คือปีสองพันยี่สิบแปดเนี่ยโอเคซึ่งก็จริงๆเหลือสองปีกว่าเท่านั้นแหละโอเคเราตั้งใจจะแสดงความรักกับพระเจ้าด้วยตัวเลขหนึ่งความรักต่อประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่งสามตัวหนึ่งแรกคือมีผู้เชื่อ หนึ่งล้านคนฟังนะครับ ไม่ใช่คนที่นับถือศาสนาคริสต์แต่เป็นผู้ที่เชื่อแท้คือผู้ที่เชื่อข่าวประเสริฐผู้ที่เชื่อในองค์อิมมานูเอลผู้ที่เชื่อในพระคริสต์ว่าเป็นพระเจ้าที่ตายถูกฝังและเป็นขึ้นอ่าพระคริสต์ที่มนุษย์ปฏิเสธแต่มาจากพระเจ้าเพื่อช่วยให้รอดถ้าใครเชื่อแบบนี้โอเคไม่ว่าคุณจะมีบาปมากมายขนาดไหนตราบใดก็ตามที่คุณเชื่อบาปทั้งหมดทุกอย่างทุกชนิดของคุณได้รับการยกพระเจ้าไม่จดจำเพราะว่าพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เป็นเครื่องบูชาแท้ และพระองค์นี่แหละเป็นผู้ที่เสด็จมาเพื่อจะจัดการทำให้หัวของงูแหลกแล้วมันแหลกไปแล้ว โอเคขณะที่ ขณะที่มันกดกัดส้นเท้าของพระเยซูคริสต์ซึ่งอันนี้เป็นการที่มารได้ทำงานจนคนปฏิเสธพระองค์แหละแต่เป็นแผนการของพระเจ้าเพื่อช่วยรอด หนึ่งที่สองก็คือมีศิษยาภิบาลอาจารย์ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สามคือมีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือ ผู้รับใช้หนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกประมาณหนึ่งร้อยเราจะจบลงด้วยการมีผู้เชื่อ ชาวไทยหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดแต่ให้ผมบอกเราถ้าวันนี้เราจะกลับใจใหม่ถ้าเราจะครอบครองด้วยคริสต์มาสถ้าเราจะเข้าใจ องค์เอมมานูเอลเข้าใจพระเยซูคริสต์แล้วรู้ด้วยว่าเวลาที่คุณไปประกาศแล้วคน ปฏิเสธไม่เชื่อนะเป็นเรื่องปกติคงเป็นหมายสำคัญที่คนจะปฏิเสธบางคนจะปฏิเสธบางคนจะเชื่ออย่าท้อใจเป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณเชื่อจงขอบคุณพระเจ้าจงมั่นใจในความรอดและจงมั่นคงในความเชื่อให้ผมได้ยินเราพูดว่าโอเคแล้วก็จงมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาจงฉวยโอกาสใช้โอกาสนี้ซึ่งใกล้คริสต์มาสนั้นในการประกาศพระกิตติคุณ โอเคแล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาท้อใจเวลาที่คนไม่เชื่อให้รู้ว่าเป็นเรื่องปกติ แต่คุณจงเชื่อจงหนักแน่นมั่นคงจงเอาจริงเอาจังและจงยึดมั่นรู้ว่าเมื่อคุณอยู่ในโพรงนั้นคุณลุกขึ้นรู้ว่าการที่คุณอยู่ในโพรงนั้นคุณได้รับการบรรเทาทุกข์เพราะคุณได้เข้ามาใกล้พระเจ้าและสิ่งดีของพระเจ้ามาถึงคุณและคุณได้กลับเข้าสู่กระบวนการแห่งพระสิริให้ผมได้เราพูดว่าเอาล่ะ พี่น้องที่รักครับให้เราดูหนึ่งที่สี่หนึ่งที่สี่ อันไหนเนี่ยโอเค อ๋ออันนี้นี่นี่ขออันหนึ่ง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 พี่น้องครับถ้าคุณได้รับพรสอนขอบาทหนึ่งโอเคถ้าคุณได้รับพรจากสิ่งที่ ผมสอนผมท้าทวนให้เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเพราะว่าพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่หกข้อหกบอกว่าให้ผู้ที่รับคำสอนแบ่งสิ่งที่ดีให้กับผู้ที่สอนตนฮะผมท้าทายเราที่จะโอนมาบาทหนึ่ง บางคนบอกมากกว่านั้นได้ไม่ได้ครับแล้วขอพระเจ้าใส่ศูนย์ไปข้างหลังร้อยเท่าพันทวีโอนกลับไปที่คุณโอเคพี่น้องที่รักครับผมท้าทายและเชิญชวนเราด้วยว่าอธิษฐานกับผมอย่างน้อยหนึ่งนาทีแล้วก็สิ่งที่คุณได้ยินได้ฟังโดยเฉพาะสิ่งที่อยู่ในเม้นแรก ที่เป็นคลิปที่เปิดเผยความลับ โอเคเปิดไดอารี่ออกมาก็คือจริงๆแล้วธรรมบัญญัติซึ่งเป็นของดีจากพระเจ้าได้ถูกมารบิดเบือนและเมื่อผู้เชื่อกลับไปทำตามธรรมบัญญัติ จริงๆแล้วเขากำลังล่วงประเวณีและเล่นชู้จริงๆข่าวประเสริฐอื่นคืออันนี้ครับ คือ ข่าวประเสริฐที่เชื่อว่าเรารอดโดยพระคุณและความเชื่อแต่สอนว่าพระเจ้ายังต้องการให้เราทำตามธรรมบัญญัตินั่นคือข่าวประเสริฐอื่นนั่นเป็นสิ่งที่เปาโลต่อสู้ โอเคอย่าโดนมันหลอกไปดูครับและช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยกันกระจายคำสอน ไปที่พวกครูอาจารย์ต่างๆในกลุ่มเซลล์ช่วยกันดูเพื่อในที่สุดเราจะกลับใจและโยนการใช้ธรรมบัญญัติอย่างผิดๆทิ้งพี่น้องกันนะครับเมื่อคุณฟังสิ่งที่ผมสอนผมท้าทายเราให้ทำเหมือนกับอัชราอัชราเยี่ยมมากรวมทั้งบางคนพอฟังปุ๊บเขาจะเขียนอาเมนเหมือนฟังเทศจริงเออเหมือนฟังเทศจริงแล้วเขียนอาเมนเมื่อคุณทำอย่างเงี้ย โอเคมันไม่เพียงแต่ทำให้คุณกระตือรือร้นแต่มันช่วยเปิดการมองเห็น เอ ไอ อัลกอริทึมจะช่วยเปิดการมองเห็นคลิปที่ผมสอนถ้ามีคนตอบสนองกดไลค์กดแชร์เยอะๆมันจะกระจายแล้วความจริงของพระเจ้าจะเข้าไปแล้วทำลายความเท็จถ้าคลิปนี้ทำให้คุณได้รับพระพรแชร์ต่อไปกดไลค์ต่อไปกดแชร์แชร์ในกลุ่มรวมทั้งเอาไปแชร์ในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซเปิดดูด้วยกันกับคนในครอบครัวโอเค ให้เราช่วยกันเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วก็อธิษฐานกับผมหนึ่งนาทีโอเคพี่น้องที่รักครับเมื่อคุณได้ยินสิ่งเนี้ย อ่าช่องช่องช่อง YouTube ของเราเนี่ยคือหก หกโมงสี่สิบห้าก่อนหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีเนี่ยก็จะมีคำสอนแบบนี้รวมทั้งมี เพลงนมัสการซึ่งช่วงนี้เป็นเพลงนมัสการเกี่ยวกับเรื่องของคริสต์มาสให้ไปเปิดไปฟังแล้วก็รวมทั้งเพลงเพลงคริสต์มาสที่จัดยาวสิบเพลงเนี่ยอย่าพลาดเปิดทิ้งๆไว้เลยเรานมัสการพระเจ้าให้ผมได้ยินเราพูดว่า อาเมนเอาล่ะพี่น้องที่รักครับให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีเราตายจากชีวิตเดิมโอเคถูกฝังกับพระเยซูคริสต์แล้วฟื้นขึ้นมาโอเคเป็นลูกของพระเจ้าเป็นทายาทของพระเจ้าทายาทร่วมกับพระคริสต์และเป็นเจ้าสาวของพระองค์ทั้งหมดของพระเยซูคริสต์เป็นของเราด้วยผมเป่าประกาศถึงความจริงข้อนี้ พระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ทำให้เรามีชัยชนะอยู่เหนือมารโอเคพระฤทธิ์และโดยคำพยานพูดได้สอดคล้องในนามพระเยซูคริสต์ฮาเลลูยา ฉะนั้นพี่น้องที่นะครับผมท้าทายเราเข้ามาฟังทุกวันโดยเฉพาะคนที่เข้ามาฟังใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อเมื่อผมโพสต์ปุ๊บ คุณอ่า YouTube จะเตือนคุณโอเคแล้วก็เข้ามาแล้วก็เชิญชวนคนอื่นให้ฟังอย่าลืมโอเคใช้เทศกาลคริสต์มาสฉลองช่วงนี้รวมทั้งอย่าเพิ่งไปท้อใจถ้าเห็นคนในครอบครัวของคุณยังไม่เชื่อให้รู้ว่าวันนี้เป็นเรื่องปกติพระเยซูคริสต์อิมมานูเอลนั้นเป็นหมายสำคัญที่มนุษย์จะปฏิเสธแต่พระเจ้าจะทำงานว่าคุณป่าวประกาศบางคนจะเชื่อและจะเข้ามาสู่การคืนดีให้ผมได้ยินเราพูดว่าเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชื่อหวังยันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพรครับฮู้ฮู้ฮู้อาเมน